ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์
สวัสดีครับอยู่กับผม JKL นะครับผมก็ในคลิปนี้เรามาอยู่กันในซีรี่ย์:ดองบี้V2 เป็น EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็รอดูปกคลิปเอานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ทางตัวเกมได้ทำการแจกเจ้าตัวบาวครบรอบ 10 ปีนะครับเหรียญกระดานหมุนแล้วก็ตั๋วกาชาอีก 10 ใบนะครับผมเพราะฉะนั้น ในคลิปนี้นะครับผมก็ ปั้นเจ้าตัวบาวซอรัสไฮเปอร์แม็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่ง ผมว่าเท่มากเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ เพราะฉะนั้นผมขอทำการเปิด Ranger Token กันก่อนนะครับ แล้วเราจะไปทำการสุ่มตั๋วกาชา 10 ใบกันนะครับ มาดูกันว่า ผมจะได้เจ้าตัวบาวมายากลหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าก็คงตามล่ากันให้ถึงที่สุดนะครับสำหรับบาวมายากล โอเคครับผมสำหรับรอบแรกก็มาดูกันนะครับ ก็กดข้ามไปเลยครับผมไม่ต้องรีรออะไรนะครับผม อมยิ้มมังุ่นผมคงไม่น่าจะปั้นขึ้นมาเล่นนะครับ แต่ว่า skill พื้นฐานค่อนข้างที่จะดี ต่อมาครับกระดานหมุนมาลุ้นให้ได้ตั๋วกาชา1ใบนะครับ เพื่อให้ตั๋วกาชาครบทั้งหมด 95 ใบนั่นเองนะครับ หรือไม่ก็ 10 ใบไปเลยครับผมพอดีว่าโลภนั่นเอง เพราะฉะนั้น ก็เอาเป็นกบดำก็ได้นะครับที่จริง เพราะว่ากบดำผมเพิ่งหมดวันนี้เพราะว่าปั้นบาซอรัสนั่นเอง โอเคครับ รอบต่อไปรอบที่ 3 ครับ ขอเป็นตั๋วกาชา1ใบก็ได้นะครับสำหรับ 7 รอบนี้ ได้เป็นเพชรกิล10,000ครับผม รอบต่อไป มาดูนะครับว่าจะได้เป็นอะไร กบแดง1ตัวครับผม รอบต่อไปครับ มาดูนะครับว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะครับสำหรับรอบนี้ ได้เป็นอะไรนะครับผม ขนนก 25 นะครับ รอบต่อไปกันเลยครับ มาดูนะครับว่ารอบนี้จะได้เป็นอะไร ขอเป็นตัวกาชา1ใบก็ได้นะครับที่จริง ได้ไปเป็นเพชรกิล10,000อีกแล้วนะครับ ต่อไปครับรอบสุดท้าย1ใบได้ไหม โอ้โห คือแบบ บทจะไม่มีดวงก็ไม่มีอะไรอย่างนี้เลยนะครับผม มีเพชรกิลอยู่ 35,000 กิลวอลยังไม่เริ่มครับผมงั้นเพราะฉะนั้นผมจะทำการ ซื้อให้ครบไปเลยนะครับผมสำหรับ ตั๋วกาชา 95 ใบนั่นเองนะครับ อีก 5 ใบก็จะครบ 100 เพราะฉะนั้นอัปเดต patch ก็ได้อีก 5 ใบแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม ต่อไปครับ ขอ ทำการพาเจ้าตัว บาวซอรัสครับไปตะลุยโหมด PVP กันดีกว่านะครับผม ซึ่ง PVP ตอนนี้ผมอยู่ เงิน 3 นะครับ ทีมป้องกันผมตั้งเป็นตัวอะไรบ้าง ผมขอดูแป๊บนะครับ จัดเรียงตามเลเวล เอาเจ้าตัวบาวซอรัสใส่เข้ามาเลยครับ แล้วก็เป็นแซลลี่ไอดอลเรียบร้อยครับทีม จะได้โดนตียากๆหน่อยนะครับสำหรับ รอบนี้ซึ่งก็โดนซัดยับเลยนะครับผม แล้วครับผมก็มาประจนภัยกันนะครับสำหรับโหมด PVP ก็มาดูกันนะครับว่า บาวซอรัสของผมนั้นจะโหดหรือเปล่านั่นเองนะครับยืนได้นานแค่ไหน แต่ผมเสียดายอย่างหนึ่งนะครับมันเป็นตัวว่องไวแต่ว่ายืนใกล้มากๆ ผมกดผิดผมลืมไปผมมีทีมเดียวแล้วผมจะกดลูกไฟทำไมเนี่ย โอเคครับก็คงไม่ยากเย็นมากครับสำหรับรอบแรกชิวๆครับผม
To Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
โอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นคลิปสั้นๆคลิปหนึ่งนะครับผมเป็นการมาอัปเดตทีมเพราะว่าอีกไม่กี่วันนะครับผมถ้าคลิปนี้ลงก็ collabo ก็คงจะเปิดตัวแล้วนะครับผม ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นก็เป็นการมาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ EP ทีมนี้เพราะว่า เดือนนี้ก็คงไม่มีคอนเทนต์อะไรให้ลงสำหรับ รอบนี้คงไม่มีคอนเทนต์อะไรให้ลงแล้วนะครับคงต้องไปรอรอบต่อไปก็คือรอบ collabo นั่นเองนะครับผมเพราะว่ารอบ collabo ก็คงจะมีคลิปลง ได้เยอะนะครับแล้วผมก็คงจะได้ทำการอัปเดตทีม ถี่ขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเป็นคลิปคั่นรอ collabo นั่นเองนะครับเพราะว่า ถ้าผมทำ ID ไหนก็เดี๋ยวมันจะเลยรอบ collabo เดี๋ยวจะไม่ได้ดูคลิปเปิดกาชากันนั่นเองนะครับผมเฮ้ยครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละครับผมสวัสดีครับผม